อีกด้านหนึ่งที่ลงพื้นที่เยาวราชเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ฝากฝั่งฝ่ายค้านนะคะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็คุณต๋อมชัยธวัชตุลาธนอ่าวันนี้ก็สวมเสื้อจีนมาเลยนะคะลงพื้นที่เจ้าตัวก็บอกว่าโอ้โหยินดีกับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่จีนทุกท่านค่ะเริ่มที่คุณต๋อมชัยธวัชกันก่อนบอกว่าอวยพรยินดีกับพี่น้องชาวจีนถือว่าเป็นวาระที่สำคัญที่สุดของปีนะคะก็หวังว่าขอให้ทุกคนรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันค่ะขณะที่คุณพิธานะคะก็มีการอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนว่าก็ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขเฮงเฮงเฮงเรื่อยๆปีนี้เป็นปีที่
อืม
สี่สิบเก้า ของความสัมพันธ์ไทยจีนด้วยปีหน้าจะครบครึ่งศตวรรษแล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปรารถนานะคะนายกว่ามีเสียงเชียร์กระหึ่มแล้วทางคุณพิธาลงเองคุณต๋อมชนวัฒน์ลงพื้นที่พร้อมด้วยสสเขตพื้นที่นะคะคุณประเมศวิทยารักสรรค์ค่ะก็ปรากฏว่าเสียงเชียร์ก็ดังไม่แพ้กันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงคุณพิธาหน่อยค่ะ
ครับ
สุขสันต์วันตรุษจีนทุกท่านนะครับ ขอให้มั่งมีสีสุข แล้วก็เฮงๆเรื่อยๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่สิบเก้า ของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ ปีหน้าก็จะครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ ก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสมปรารถนา แล้วก็เป็นปีแห่งความหวังของ คนทุกคน
ทีนี้ไหนๆสสพื้นที่เขาลงไปด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคุณประเมศเองก็พูดถึงแนวทางการพัฒนาพื้นที่เยาวราชด้วยค่ะบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่คนไทยเชื้อสายจีนอยู่มาเป็นเวลานานแล้วมีหลายประเด็นที่ต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการจราจรการท่องเที่ยวรวมถึงการแก้ปัญหาทุนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะที่มาแย่งอาชีพทำกินของคนไทยก็ต้องมีการจัดระบบจัดระเบียบกันครั้งนี้ถือว่าพื้นที่เป็นย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพชั้นในเป็นพื้นที่ที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะอย่างสตรีทฟู้ดเยาวราชรวมทั้งยังมีชุมชนที่มีอัตลักษณ์ในประวัติศาสตร์อยู่บริเวณข้างหลังถนนเยาวราชเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเดี๋ยวทำทุกอย่างควบคู่กันไปค่ะ
ครับ